ส่วนน้องปายเมื่อคืนนี้ทุกคนมันหยดติ๋งค่ะ หน้าเวทีคนเยอะนะ มันเป็นแบบเหมือนศูนย์อาหารนะทุกคน แล้วเข้าชมฟรีไปนั่งซื้ออาหารกินอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเป็นแนวเขาเลยนะ พูดเป็นเล่นไปสนุก คนเยอะมีหมดค่ะเป็นส่วนมากตรงนั้นเป็นโรงงานเนาะน้องนุกเคยไปแล้วที่นี่น้องนุกก็เคยไปค่ะ คนเยอะเหมือนกัน สนุกสนานหุ่นดีมาก ปายหุ่นดีมาก น่ารักมากทุกคน ฉันอวยสุดอะ <laughs> ไม่รู้ล่ะ ลูกฉันดี ลูกฉันเลิศอะเออ อวยค่ะ อวยยศเลย หุ่นดีมาก น่ารัก ดูทุกคนการแต่งตัวได้อะวันนี้ชอบกางเกงทรงนี้มากเวลาน้องใส่ คือเธอหุ่นดีไง แล้วเธอมีสะโพกเนาะทุกคน อุ้ย ดูคนก่อน มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายก็เยอะมากนะเมื่อคืนนี้ ผู้ชายเยอะค่ะ น่ารักมากน้องเราอะ คือแบบ เขาเข้าถึงได้ไงทุกคน เขาน่ารัก
หากจะทิ้งฉันก็คงตามใจ เจ็บยังไงก็คงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนานหน้าเวทีช่วยกัน จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว ตายก็ทนมันได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคงไม่ตายอีกหนึ่งรอบช่วยกัน หากจะตายก็ตายไปแล้ว ฉันก็ที่จะสักเท่าไหร ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมันได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย ใจมันแข็งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไหร ได้บอกอยู่ในยังว่าเธอมีใจ ว่าไง ว่ามันจะร้องไห้ออกมา Can you see อย่าพูดเลย ได้ไหม ให้ฉันได้ทำใจ ต้องยินไหมไม่เอ่ยคำนั้น เก็บเอาไว้เลยที่คน ฉันคงขอฟังให้จบฝืน ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็นอยากนี้เพื่อทำใจช่วยกันอย่าบอก ดังๆ ได้โปรดอย่าไม่ย้ำว่าเธอมีใจ ช่วยกัน ปวดคอปะ แต่เธอมาพูดถึงเขาทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นนะ อย่าบอกว่าเธอเป็นเขาดีมากเท่าไหร่ได้โปรดอย่าไม่ย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ ออกมา